แจ้งเตือนต่ออายุประกันและภาษีรถยนต์ในแอป Ursa Car เจ้าของรถสามารถใช้แอปแจ้งเตือนก่อนครบกำหนดต่ออายุประกันและต่อภาษี ซึ่งจะทำได้ดังนี้ค่ะ เข้าแอป Ursa Car เลือกรถที่ต้องการ จะเห็นว่ายังไม่ได้กำหนดวันที่ต่ออายุประกันและต่อภาษี แก้ไขข้อมูลรถ เลื่อนลงมาด้านล่าง ฟิลด์ 4 ช่องด้านล่างสุด คือวันครบกำหนดต่อประกัน และวันครบกำหนดต่อภาษี พร้อมกับฟิลด์จำนวนวันก่อนแจ้งเตือน ไว้สำหรับกำหนดว่าจะให้แอปแจ้งเตือนก่อนถึงวันครบกำหนดกี่วัน ซึ่งจะกำหนดได้มากที่สุดถึง 90 วันเลยค่ะ เลือกวันครบกำหนดต่อประกัน กดเลือกจำนวนวันก่อนแจ้งเตือน เลือกวันครบกำหนดต่อภาษี และใส่วันก่อนแจ้งเตือน กดบันทึก ในหน้าข้อมูลรถก็จะมีวันที่ต่อประกันและต่อภาษีเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อถึงกำหนดที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ แอปก็จะแจ้งเตือนในมือถือเจ้าของรถ และแสดงในเมนูแจ้งเตือนอีกด้วยค่ะ